เวลามีคนมายืมเงินคุณ คุณปฏิเสธยังไง โอ้โห คำถามนี้ผมว่านะ หลายคนคงเคยเจอ แล้วก็แบบ อึดอัดใจเนาะ คือเวลามีคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแบบญาติพี่น้องมาขอยืมเงินเนี่ย มันมันพูดยากเหมือนกันนะ กลัวปฏิเสธไป เออ เดี๋ยวจะเสียเพื่อนเสียญาติกันไปอีก
อืม ใช่ค่ะ ความรู้สึกแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ คือในสังคมเราอะนะ การยืมเงินมันก็มีอยู่เรื่อยๆแหละ แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ เราต้องมีหลักยึดให้ตัวเองก่อน มีกรอบป้องกันตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยค่ะ ที่จะรักษาความมั่นคงของตัวเองไว้ก่อน จุดแรกเลยนะคะ คือปรับความคิดเราก่อนเลย mindset นี่สำคัญมาก ต้องเข้าใจว่าการปฏิเสธเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวเสมอไป การที่เราให้ความสำคัญกับความรู้สึกตัวเอง ความมั่นคงทางการเงินของเราก่อนเนี่ย เออ เป็นเรื่องจำเป็นนะ ไม่ควรต้องมาแบกความกังวล เพียงเพราะว่ากลัวคนอื่นจะไม่พอใจเรา แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีจริง ๆนะคะ มันไม่ได้วัดกันแค่เรื่องเงินอย่างเดียวหรอกค่ะ ถ้ามันเปราะบางขนาดว่าเฮ้ยไม่ให้ยืมเงินแล้วต้องเลิกคบกันเนี่ย เออ มันก็อาจจะมีปัญหาอื่นอยู่แล้วก็ได้จริงไหมคะ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันควรจะมาจากความเป็นตัวตนของเรา ความเข้าใจกันมากกว่า ไม่ใช่การตามใจไปซะทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่อาจจะทำให้เราเดือดร้อนเอง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนว่าการดูแลตัวเองไม่ให้เดือดร้อนเนี่ย ก็เป็นการรับผิดชอบอย่างหนึ่ง จริงๆ แล้วการปฏิเสธดีๆ อาจจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวได้ดีกว่าการให้ยืม ทั้งที่เราเองก็ไม่พร้อมด้วยซ้ำไปเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะตัดสินใจอะไรลงไป ลองลองประเมินตัวเองก่อน ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องใจ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหว ไม่สะดวก หรือเงินเราก็ตึงๆอยู่แล้วเนี่ย อันนั้นแหละคือคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าเราไม่พร้อมจริง ๆ
ครับ และพอเรารู้ตัวแล้วว่าไม่พร้อมแน่ ๆ เราจะบอกเขายังไงดีล่ะครับ ให้มันแบบชัดเจน แต่ก็ไม่ทำร้ายจิตใจกันเกินไป
มีหลายวิธีให้ลองเลือกใช้ดูนะคะ แล้วแต่สถานการณ์เลย วิธีที่อาจจะตรงที่สุด แต่ต้องอาศัยความนุ่มนวลมากๆ คือ บอกไปตามตรงอย่างสุภาพค่ะ อาจจะพูดว่า เออช่วงนี้เราไม่พร้อมจริง ๆ หรือไม่สะดวกเลยนะ ต้องขอโทษด้วยจริง ๆสำคัญคือน้ำเสียงท่าทีต้องอ่อนโยน อาจจะขอบคุณที่เขานึกถึงเรา แต่ก็บอกไปสั้นๆ กระชับชับ ไม่ต้องหาเหตุผลมายืดยาวเลยค่ะ เพราะบางทีมันจะฟังเหมือนข้ออ้าง แล้วเดี๋ยวจะโดนซักต่ออีก
อืมอืมเข้าใจครับ ไม่ต้องอธิบายเยอะ
ใช่ค่ะ หรือถ้าบอกตรงๆมันยากไป ก็อาจจะลองวิธีที่ สอง คือแจ้งว่ามีภาระส่วนตัว ก็บอกไปว่า เออเราก็มีค่าใช้จ่าย มีภาระผูกพันที่ต้องดูแลอยู่เหมือนกัน เช่น ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือต้องส่งเงินให้ที่บ้าน อะไรแบบนี้ ไม่ต้องลงรายละเอียดลึกนะคะ แค่ให้เขารู้ว่าเรามีเหตุผลส่วนตัวจริง ๆ ที่ตอนนี้ยังช่วยไม่ได้
ครับครับ อันนี้ก็ฟังดูดี
อีกวิธีหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่สนิทมากนัก อาจจะอ้างว่าเงินส่วนใหญ่อยู่ในการลงทุน บอกไปเลยว่าเงินเก็บที่มีเนี่ยเอาไปลงหุ้น ลงกองทุนหรืออะไรไปหมดแล้ว มันเลยไม่มีเงินสดสำรอง ไม่มีสภาพคล่องขอให้ยืมตอนนี้ ส่วนใหญ่พอได้ยินว่าลงทุน คนก็จะเข้าใจได้ค่ะว่าเออเงินมันไม่คล่องตัวจริง ๆ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจครับ เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากช่วยเขานะ แต่ไม่อยากให้ยืมเงิน มีทางอื่นไหมครับ
มีค่ะ ถ้าเรายังรู้สึกเห็นใจเขาอยู่จริง ๆ นะคะ แต่อาจจะไม่สะดวกเรื่องเงิน ก็ลองเสนอทางออกอื่นดู เช่น ถ้าเรารู้ว่าเขาถนัดอะไร อาจจะช่วยแนะนำช่องทางหางานเสริม หรือให้คำปรึกษาเรื่องอื่นที่เราพอจะช่วยได้ มันก็เป็นการแสดงความใส่ใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ครับ เป็นการช่วยเหลือแบบอื่นไป
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีที่อาจจะดูเลี่ยงๆหน่อย คือใช้ความไม่ว่างเป็นข้ออ้าง ก็อาจจะบอกว่า เออช่วงนี้ไม่สะดวกเลยยุ่งมากๆ ไว้คุยกันใหม่นะ อะไรแบบนี้ แต่เทคนิคนี้ก็ไม่ควรใช้บ่อยนะคะ เดี๋ยวจะดูไม่จริงใจไป
ครับ เข้าใจได้
แต่ว่านะ ถ้าในสถานการณ์ที่แบบเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ใจอ่อนมากๆเลย ถ้าจะให้ยืมจริง ๆนะคะ ก็ควรให้ยืมเท่าที่เราไหว คือจำนวนที่ถ้าเกิดเออไม่ได้คืนขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะไม่กระทบชีวิตประจำวันเลย ถือว่าช่วยตามกำลังที่เรามี แล้วก็สำคัญมากๆๆๆคือ ควรทำสัญญา หรือบันทึกอะไรไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเสมอ เพื่อความชัดเจน ป้องกันปัญหาทีหลังค่ะ
โห ฟังดูมีหลายวิธีให้เลือกใช้เลยนะครับ แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเราปฏิเสธไปแล้วไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม แล้วเขายังตื้ออยู่ไม่ยอมไปไหนเลย อันนี้จะทำยังไงดีครับ
อืม จุดนี้ต้องใช้ความนิ่งเข้าสู้ค่ะ แต่ต้องสุภาพนะคะ ก็ย้ำคำตอบเดิมไปอย่างนุ่มนวล อาจจะบอกว่าก็ไม่พร้อมจริง ๆ ค่ะ ครับ ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่ต้องใส่อารมณ์ ไม่ต้องหาเหตุผลมาเพิ่มเลยค่ะ พอเรายืนยันชัดเจน เดี๋ยวอีกฝ่ายเขาก็จะค่อยๆ รู้สึกเองว่า เออ เราช่วยไม่ได้จริง ๆ แล้วก็จะไปหาทางอื่นต่อเองค่ะ
ครับ ต้องหนักแน่นแต่สุภาพเข้าไว้
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วการกล้าปฏิเสธอย่างเหมาะสมนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องเงินเราอย่างเดียว แต่ยังช่วยเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาวได้ด้วย ถ้ามันอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจจริงๆอะนะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็นอกจากการรู้วิธีปฏิเสธแล้วเนี่ย การกลับมาดูแลการเงินส่วนตัวของเราให้ดีอยู่เสมอก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ การมีวินัยทางการเงิน ออมก่อนใช้ จดรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้ล่ะค่ะ คือกรอบต้องการที่ดีที่สุดที่จะไม่ให้เราต้องไปอยู่ในสถานะที่ต้องไปขอยืมเงินคนอื่น เป็นการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองจริง ๆ
ก่อนจบรายการในคลิปนี้ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือมีประสบการณ์เรื่องยืมเงิน มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ